ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์ รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดี มีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  Mazda 3 แอร์ก็ยังเย็นอยู่นะครับแอร์ยังเย็นอยู่ แต่ว่าไปเจอ คราบน้ำมันอยู่ข้างล่างนี้ คราบน้ำมันใต้ และในตัววาล์วรู้สึกว่ามีคราบน้ำมัน แต่แอร์ยังเย็นอยู่แต่รู้สึกว่ามีคราบน้ำมัน รู้สึกมีคราบน้ำมัน น้ำมัน นี่ มีคราบน้ำมันนิดหน่อย มีคราบน้ำมันอยู่ มันมาจากไหนไม่รู้ นี่ครับเป็นคราบน้ำมันเต็มเลย คราบน้ำมันเต็มเลย น่าจะรั่วจากวาล์ว น่าจะรั่วจากวาล์ววาล์วก็เคยเปลี่ยนเลย ขึ้นมานี่ ในวาล์วนี่จะนองเลย จะนองข้างใน จะไหลมาจากข้างใน อยู่ข้างใน แต่ตรวจสอบดูตู้แอร์แล้วตู้แอร์ก็ไม่รั่วครับ ตู้แอร์ไม่มีคราบน้ำมัน เพราะตรงนี้ พอเจอที่ตู้แอร์ตรวจสอบแล้วไม่รั่วครับ เติมยาใช้มา 2-3 เดือนแล้วครับไม่มีปัญหา ท่อน้ำทิ้งไม่มีคราบน้ำมัน ท่อน้ำทิ้งไม่มีคราบ ไปส่องกล้องดูทีนึงข้างนอกเห็นชัดเจนนะครับ คราบมันเขียวอื้อเลย สำคัญมีกลิ่นเหม็นด้วยครับกลิ่นเหม็น กลิ่นเหม็นเหม็น กลิ่นเหม็น คิ้วอื้อเลย ยังอยู่กับMazda 3ครับ วันนี้ ตรวจสอบแล้วเจอ คราบน้ำมันตรงวาล์วไม่รู้วาล์วรั่วหรือว่า โอลิงรั่วกันแน่นะครับถอดมาดู ดีกว่านะครับ แต่เติมยาก็ใช้ได้เป็น หลายเดือนนะครับหลายเดือน ผมเติมมาครั้งล่าสุดนี่2 เดือนแล้ว2 เดือนแล้ว อาจจะเป็นมานานแล้วล่ะครับเป็นมานานแล้วแต่ผมไม่ได้ดู อาจจะเป็นมานานแล้วแต่ผมไม่ได้ดูไม่ได้ตรวจสอบพอ มาตรวจสอบดูเอ้ามันมีคราบน้ำมันออกมา ของเขาใช้มานี่ ก็เติมมาหลายเดือนแล้วน้ำยาหายหมดเลย ต้องดูครับส่องกล้องดูภายในว่า
น่าจะรั่วครับ
มันเป็นอย่างไรบ้างไม่มีคราบน้ำมันไหมนะครับ ไปส่องกล้องเข้าไปในท่อน้ำทิ้ง ส่องกล้องเข้าไปดู ว่ามันมีคราบไหม ข้างในมีคราบน้ำมันไหม ข้างในแห้งนะครับข้างในแห้ง ข้างในแห้ง ข้างในแห้งข้างในไม่แห้ง แห้งคอยเย็นอยู่นู่น ไม่มีคราบน้ำมันเขียว ไม่มีคราบน้ำมันเขียวครับ ยังไม่อยู่ข้างนอก คราบเขียวไม่มี อ๋อน้ำมันตัวนี้ใช้น้ำมันเขียวครับ ไม่มีคราบน้ำมัน แสดงว่ามันซึมอยู่ข้างนอก แต่ก็ใช้ ได้หลายเดือน5-6 เดือน แต่เขาจอดไว้7 เดือนนั้นยาหายหมดเลย ข้างในไม่มีคราบน้ำมันนะครับ เบื้องต้นตรวจสอบดู ส่องกล้องดูมันไม่มีคราบน้ำมัน แสดงว่าคอยล์เย็นไม่มีปัญหา คอยล์เย็นก็ยังดูดีอยู่ครับ ไม่มีคราบน้ำมัน คอยล์เย็นก็ยังดีอยู่ แต่ว่ามันมีกลิ่นเท่านั้นครับนิดหน่อย อาจจะมาจากตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับ คอยล์เย็นไม่มีปัญหาครับ ไม่มีคราบน้ำมัน แต่คราบน้ำมันจะมีอยู่ตรงนี้ นะครับตรงวาล์วนี่ นี่ครับส่องตรงวาล์วคราบน้ำมันเต็มเลย ส่องตรงวาล์วมีคราบน้ำมันเต็มเลย เขียวอื้อเต็มเลย กล้องไม่ชัดใช่ไหม สองตรงวาล์วนี่คราบมันเต็มเลยครับเขียวๆนั่นเลย เขียว เขียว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 ครับเขียว กล้องไม่ชัดแล้ว นี่สองตรงวาล์วคราบมันเขียวเต็มเลยครับ อาจจะส่องกล้องอาจจะส่องนี่ มันเขียวเต็มเลย จะรู้จากวาล์วนี่แหละครับ นี่คือตัววาล์ว โอเคก็ถอดฝาครอบใต้พวงมาลัยออกไปแล้วครับ จะถอด วาล์วมาดู จะถอดวาล์วมาดูเพราะว่ามันจะรั่วลิงหรือว่ารั่ววาล์ว คือคนนี้จะถอด มาดูก่อนครับ เดี๋ยวมันอยากออกแล้ว แล้วถอดมาดูก่อน ออกมาแล้วครับวาล์ว ตัวนี้ใช้วาล์วดีแม็ก ใช้วาล์วดีแม็ก โอลิงน่าจะมีปัญหากับโอลิงโอลิงข้างในนะครับ เนี่ยถอดลิงมาดูกัน โอลิงไม่ค่อยดีครับ โอลิงมันจะเป็นขี้เกลืออยู่นี่ โอลิงจะไม่ค่อยดี ลิงเป็นขี้เกลือครับเป็นขี้เกลือ เป็นก้อนเลย โอลิงเป็นขี้เกลือครับเนี่ยเป็นก้อนๆเนี่ย แข็งโป๊กเลย โอลิงเป็นขี้เกลือครับ ตัวนี้ไม่มี รั่วลิงนะครับแต่ว่าก็ไม่ค่อยดีวาล์วไม่เคยเปลี่ยนเลย ตัวนี้ลิงไม่ดีครับเนี่ย ลิงเป็นขี้เกลือครับตัวนี้เป็นก้อนก้อนก้อนเลย นี่เป็นก้อนเลยนี่ ลิงเป็นขี้เกลือครับเป็นก้อนเลย ตัวนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันครับตัวนี้มีนิดหน่อย เป็นก้อนเลยเนี่ยจับได้สัมผัสได้ สัมผัสแล้วมันจะรู้สึกจะเป็น แข็งแข็ง สัมผัสแล้วรู้สึกมันยังแข็งแข็งครับ ดูวาล์ว มันเป็นขี้เกลือเต็มเลยครับเนี่ย ก้อนขี้เกลือทั้งนั้นเลย นี่วาล์วเป็นขี้เกลือทั้งนั้นนะครับนี่ขี้เกลือทั้งนั้น นี่คือขี้เกลือ ขี้เกลือขี้เกลือขี้เกลือ นะครับขี้เกลือ นี่ขี้เกลือนะขี้เกลือ นะครับเป็นก้อนขี้เกลือเลยเนี่ย เป็นก้อนขี้เกลือเลยครับ ก้อนขี้เกลือทั้งนั้นเลย มันถึงรั่วครับเนี่ยขี้เกลือทั้งนั้นเลย ขี้เกลือทั้งนั้นเลยครับขี้เกลือ หน้ามันรั่ว นี่ก็มี นี่ก็นี่มีเหมือนกัน ขี้เกลือทั้งนั้นเลย เกาะเป็นก้อนเป็นก้อนเลยครับ แกะออกมา นี่ขี้เกลือทั้งนั้นเลยครับขี้เกลือ ทำให้ลิงเรารั่วได้ โอเค เปลี่ยนโอริงครับเปลี่ยนโอริง เปลี่ยนโอริงวาล์วทั้งหมด เราใช้ตัวเดิมก่อน ว่ามันจะ มีปัญหาว่ากันใหม่ครับ แต่มันยังเย็นอยู่ ลิงหายไปตัวนึงนะตอนนั้นลิงหายไปตัวนึง ลิงเก่า เดี๋ยวให้ดูครับ ลิงเก่าว่าหายไป สนิม ทำแต่ละทีมันใช้เป็นเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับ ผมมาตัดต่อให้มันเร็วขึ้นครับ จะไม่ค่อยตัดต่อ ปล่อยยาว ปล่อยยาว ตรงนี้แบนตึ๊ดแต่เลย ใส่วางไปแล้วครับ ไม่ใส่ไม่ใส่ จอดแล้วมัน อยู่ที่ไหน เป็นสนิมครับ เป็นสีไม่ฟอร์ด เป็นสีไม่ฟอร์ดเนี่ย ใส่หัวสายเข้าไปแล้วครับ ใส่หัวสายใส่วาล์วเข้าไปแล้ว ไปใส่ข้างนอก ไปถอดหัวสายด้านนอกก็ออกด้วยนะครับ ถอดสายใหญ่ออก เพราะสายใหญ่มันแข็ง ถ้าสายใหญ่มันแข็งมันปรับไม่ได้ ครับสายใหญ่มันแข็งมันปรับยาก ใส่ข้างในแล้วก็ใส่ข้างนอกอันนี้ ดันให้ตรงๆดันให้ตรงๆเข้าไปเลยครับ ดูมันจะเอียงๆหน่อยต้องทำสองมือครับต้องทำสองมือ แวคคัมแล้วครับแวคคัมแล้วจะแวคสักครึ่งชั่วโมง มันจะทิ้งแวคไว้สักครึ่งชั่วโมง ใส่หัวสายเข้าไปแล้วครับถ้าไม่ถอดหัวสายแล้วมันจะ นี่ยากมันจะ เปลี่ยนยากสายมันแข็ง ต้องสัตถอดหัวสายด้วย นะครับ วันนั้นก็เปลี่ยนไดเออร์ไปแล้วล้างแผงเปลี่ยนไดเออร์ไปแล้ว แต่ไม่ได้ดูข้างใน พอไปจับดูข้างในเอ๊ะมันมีคราบน้ำมัน ถ้ารู้ว่าเห็นตั้งแต่วันนั้นก็คงทำแต่วันนั้นนะครับวันนั้นไม่ได้ดู ทำไปสองเดือนแล้ว2 เดือน2 เดือนแล้วครับ เดือนกว่า2 เดือนแล้ว เจออะไรก็ทำไปเรื่อยๆครับมาสด้าคันนี้ เจอปัญหาอะไรก็ทำไปเรื่อยๆ สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์แล้วครับ สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์แล้ว ยาแอร์ก็เข้าแล้ว หม้อน้ำขาวสะอาด ล้างให้แล้วหม้อน้ำก็ล้างให้แล้ว หม้อน้ำล้าง แผงแอร์ล้าง คันนี้แอร์เย็นหนาวครับแอร์เย็นหนาว เย็นเจี๊ยบคันนี้เย็นเจี๊ยบ แอร์เย็นหนาวครับ มีลม13 17อยู่ข้างในครับ แอร์ตัดแล้วให้แอร์ตัดแล้ว คอมเพรสเซอร์แอร์ตัดแล้ว ตัดแล้ว แอร์ตัดแล้วความร้อน ไม่เกิน200นะครับประมาณ190ถึงไม่ดิกนิดหน่อย เกรดอาจจะไม่ค่อยดี แอร์ตัดแล้วครับแอร์ตัดแล้ว ตัดแล้วตัดที่เท่าไหร่ ดูสิตัดที่เท่าไหร่6 องศา 5 องศา กับ6 องศา 5 องศากับ6 องศา จอกมีปัญหาแล้วคุณบัว